โซดากินก่อน โซดารักน้องเปล่าโซดา
อ่ะทุกคน ทั้งหมด หลับตา หลับตา
เฮ้ยขอให้หลับตาให้พูดเหรอ
หลับตา ก้มหน้า ก้มหน้า ก้มลงไป ก้มลงไปจริงๆก้ม
ขอให้พูดเหรอเฮ้ย
ก้ม ก้ม ไอ้เมงก้ม
แล้ว
ก้ม ก้มอีก
เฮ้ย
ก้ม
พี่ทุกคนช่วยดูด้วยว่าน้องคนไหน
ก้ม ปิดไฟ ปิดไฟ
อ้าวแสน
แชมป์มา
หลับตาหลับตาก้มลงไป
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย บอกให้หลับตา
แซมมี่หลับตาหลับตานั่งลงแล้วหลับตา
บอกให้หลับตาไอ้แม่ง
เฮ้ย
หลับตา
เฮ้ยหลับตา
หลับก็หลับดิเว้ย
หลับตาก้มนั่งไป
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
จริงจังเลยจริงจังเลย
เดี๋ยวต่อไปแม่จะเป็นเรื่องจริงแล้วเรื่องเมื่อกี้
อ่ะ ในที่นี้ใครไว้ใจเพื่อนบ้างยกมือขึ้น
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อน
ใครไว้ใจเพื่อนบ้างยกมือขึ้น
ยกกันห้าคน
เฮ้ยมึงยกกันสองคนเองเหรอ
ทั้งสแตนยกห้าคน
ไม่ไว้ใจเพื่อนเหรอยกสองคนน่ะ
อ่ะ พวกเองไม่เคยไว้ใจเพื่อนกันเลยเหรอ จะแข่งกันแล้วนะ
มีไว้ใจอยู่ห้าคนหกคน
วันนี้
หกคนแค่นี้
พวกเองจะต้องร่วมสาบานกันว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป พวกเองไว้ใจเพื่อนกันไหม ไหนพี่ขอดูมืออีกทีดิว่าใครไว้ใจเพื่อนบ้าง
แม่งเพิ่มมาคนเดียว
อ่ะในวันนี้
แม่งเพิ่มมาคนเดียวเฮ้ย
ในวันนี้
เฮ้ยอย่าบังคับน้อง น้องใจแค่นี้แหละ
ที่ เออ ที่จะให้กินปีโป้ร่วมสาบานกัน เผื่อวันข้างหน้า ใครจะเป็นคนแรกลุกขึ้นมา
อุ้ย
หลับตาอยู่นะ เฮ้ยขอให้ยืนให้ลุกไม่เหรอ
หลับตาอยู่
หลับตา หลับตา
โคตรใจเลยอ่ะ
โอ้ยจับน้องลงมาดิน้องหลับตาอยู่
เออ อ่ะ
อะไรอ่ะ
วันนี้รุ่นพี่เป็นสักขีพยานแก่น้องๆนะครับ
โซดาให้ตักปีโป้ไม่ใช่ตักน้ำลาย